วันชนะ วันนี้เป็นไงครับ
ครับ ครับก็เต็มที่แล้วครับวันนี้ครับ
พอใจผลงานไหมครับ
ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับยังปรับปรุงแก้ไขอีกเยอะครับ
ที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขเยอะที่หนูบอกต้องไปปรับปรุงจุดไหนบ้างครับ
ก็ยังออกอาวุธมั่วๆอยู่ครับตกใจอยู่ครับ
เออ
ครับ
แต่พอใจจุดไหนวันนี้ที่เราชนะได้
<laughs> ก็ เรื่องเตะครับอยากเตะ
แข้งเราวันนี้ออกโห
มีก้านคอครับ
สวยงามมากเลยวันนี้
ครับ
เป็นไงวันนี้เวทเรา
ก็สบายๆวันนี้
สบายสบาย
ครับ
เป้าหมายเราหลังจากนี้ครับ
ก็ ต่อยมวยส่งตัวเองเรียนให้จบครับ
อืม
ครับ
แล้ววันนี้มีอาชีพไหม
น่าจะไม่มีครับ
ไม่มีนะ อยากขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
ก็ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณพี่ๆในค่ายอาจารย์ในมหาลัยทุกคนครับ
อืม
แล้วก็เพื่อนๆแล้วก็กองเชียร์ทางบ้านครับขอบคุณครับ
เราเป็นคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
บอก FC ชาวชัยภูมิและทั่วสารทิศที่ติดตามเราหน่อย
ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ผมทำได้แล้วครับขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยครับ
ครับผม